วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ผู้อำนวยการอำนาจ บุตรโต ได้รับเกียรติเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีคณะครูและนักเรียนพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยงานเทศบาล ร่วมในการทำจิตอาสา ปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบสนามกีฬา และยังเป็นนโยบายการปรับภูมิทัศน์ของนายประเสริฐ บุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา
จิตอาสา พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ รอบๆบริเวณศูนย์เยาวชนโรงเรียนกีฬา เทศบาลนครนครราชสีมา เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาดเรียบร้อย ดูแลรักษาความสะอาด และพัฒนาภูมิทัศน์อย่างต่อเนื่อง
พิธี จิตอาสาพระราชทาน เป็นครูเดินด้วยครับเชิญครับ เดินสองแถวนะเดินหมดเลยครับ
<laughs>
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับ แค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ